แล้วก็อยู่ ฝั่งสปปลาวนะครับนี่ครับ ร้านศรีนครรถสวยรถหล่อมานะครับ เครื่องเสียงดังครับ แจ๋วเลยครับ นี่ครับ โหหล่อมากดังมากครับเยี่ยมครับผม หล่อครับรถหล่อ เครื่องเสียงจัดเต็มนะครับผม ไฟจัดเต็มเลยนะครับผม เดี๋ยว สุดยอดครับ รถหล่อครับฝั่งสปปลาวครับผม นี่ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนนะครับผม เดี๋ยวเราก็ออกเดินตอนเช้าครับ ไม่โฟกัสเฉยเลย คืนนี้นอนก่อนครับผม สวัสดีครับผมอันนี้ก็เป็น ตอนเช้าแล้วนะครับออกมาเมื่อกี้ผมว่าจะถ่ายตอนออกจากลานนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีห้าห้าสิบห้านะครับของวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ที่รับตู้เมื่อคืนนะครับ อันนี้ก็เตรียมจะ ข้าม กลับฝั่งไทยนะครับแล้วเราก็จะ ไปกันที่ตลาดไทนะครับผม นี่ครับที่ เขามีไฟอย่างนี้เหมือนกันหมดเลย บรรยากาศนะครับโอ้โห อากาศดีมากครับเย็นเย็นครับผม สบายครับผม นี่ก็เป็น ตราช่างนะครับผม ยังไม่เปิดนะครับ ตีห้าห้าสิบห้านาที อุณหภูมิตอนเช้านะครับนี่ครับ สิบเก้าองศาครับผม เย็นดีมากครับเย็นเย็นเลยครับ นี่โอ้โหท้องฟ้าสวยเลย เดี๋ยวเราก็มา ต่อแถวกันนะครับผม จีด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 ครับ นี่ก็ดูบรรยากาศยามเช้าครับผม หน้าด่านสปปลาวนะครับผมนี่ ตอนนี้ รอพอฝั่งเราก็จะมาเปิดประตูนะครับ น่าจะตอนหกโมงครึ่งนะครับนี่ครับหน้าด่านอันนี้ประตูนะครับผม หน้าด่านครับผม บรรยากาศดีๆนะครับผม อันนี้ผมมายืน ถ่าย ทางฝั่งขวานะครับผม เย็นเจี๊ยบครับผมอุณหภูมิ สิบเก้าองศาครับนี่ มาเปิดประตูแล้วครับผม ไปครับลุยกันครับหกโมงสิบห้านาทีครับผม ประตูเปิดแล้วนะครับ ครับไป ประตูหน้าด่านเปิดหกโมงสิบห้านาทีครับแล้วก็ แล้วก็ไปปั๊มรู้สึกจะ หกโมงครึ่งหรือหกโมงสี่สิบเนี่ยครับ อ่าเราสามารถปั๊ม นี้ได้นะครับ แล้วก็เจ็ดโมงอ่าปั๊มอ่าอะไรนะเอกสารตมหกโมง สี่สิบหรือเจ็ดโมงนี่แหละแล้วก็ ภาษีนะครับ ภาษีก็ ก็ประมาณอีกยี่สิบนาทีครับประมาณเจ็ดโมงยี่สิบ อ่า ประตูอ่าก่อนข้ามด่าน ก็เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ราคาไปฝั่งไทยเวลาประมาณนี้นะครับเที่ยวก่อนที่ผมมาก็เวลาประมาณนี้แต่ทีนี้ลองดูกันอีกทีนะครับว่าจะใช่เวลาเดิมไหมครับ ตอนนี้ก็มาหนึ่งสองสามผมคันที่สามครับตอนนี้มีห้าคันหกคันแล้วครับผม หกคันครับ คันที่สามนะครับ ตอนนี้ก็ได้ปั๊ม ตมเสร็จที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ ไปครับก็ไปด่านอ่าด่านต่อไปก็ด่านภาษีนะครับ โอ้แต่เช้าเลยตอนนี้หกโมงสี่สิบนาทีครับผม ก็เป็นเวลาเดิมนะครับหกโมงสี่สิบนาทีปั๊มตมเรียบร้อย นี่ก็ ตอนนี้ด่านภาษีก็มาแล้วด้วยครับผม ผมจอดอยู่คันที่สองเนาะผมได้เอกสารก่อนเขาแต่ผมก็ต้องรอคิวนะครับผม ไปตามคิวครับ นี่ลงไปแล้วครับผม ก็ถือว่าไวครับโอเคครับนี่ บรรยากาศดีดีนะดีจริงๆยังเย็นอยู่เลยครับตอนนี้ เดี๋ยวเราข้าม เดี๋ยวเราถ่ายกันไปเรื่อยๆนะครับเป็นระยะระยะนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ ปั๊มภาษีออกเรียบร้อยครับ ต่อไปก็ สะพานครับผมอ่ะทำไมเขาถอยหลังมาแสดงว่าต้องไปอีกช่องแน่เลยออกอีกช่องเหรอ หรือไงหรือให้ถอยมารอก่อน น่าจะถอยรอนะครับผมนี่ คันแรกไป ยังไม่เปิดนะครับ แป๊บเดียวไม่น่าจะเกินเจ็ดโมงครึ่งนะครับตรงนี้ ทำงานไวกันมากเลยครับผมนี่มาแต่เช้าเลยครับผม อากาศดีดีครับ ตอนนี้ก็ไม้กั้นเปิดแล้วนะครับ เวลาหกโมงห้าสิบนาทีครับผม ตอนนี้เราก็ ไปข้ามสะพาน กลับไทยครับผม ก็ไปรอเอกสารเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์เสร็จเปิดตรวจครับเปิดตรวจเสร็จแล้วก็ออกเดินทางกันนะครับผม ทับทิมตลาดไทยครับรอบนี้ อากาศดีมากครับลุยครับ go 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 ครับผม บรรยากาศตอนนี้กำลังข้ามสะพานแม่น้ำโขงนะครับผม โอ้ดูภูเขาฝั่งไทยครับ ทิวสวยมากครับตอนเช้า นี่คือนี่ครับ เข้าสู่ประเทศไทยเรียบร้อยครับผม เวลาเจ็ดนาฬิกาครับผม ฝั่งไทยครับรอเอ็กซเรย์ครับผม จอดรอเอ็กซเรย์ครับรอเอกสารเอ็กซเรย์ครับผม อากาศดีมากครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับนี่ โอ้โห สวยงามครับ วันนี้เราได้เอกสารขั้นแรกเลยนะครับนี่ครับเอกสารมาแล้วครับเอกสารเอ็กซเรย์นะครับ นี่เรากำลัง จะมานี่นะครับผม เอ็กซเรย์ครับตอนนี้เป็นก็เป็นเวลาเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีครับผม เดี๋ยวเราก็ จะรอ เจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์มานะครับผมน่าจะ แปดนาฬิกานะครับ โอเคครับผมนู่นยังไม่เข้าอ๋อต่อแถวกันข้างนอกนะครับผม แถวยาวๆเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวรอเข้าเอ็กซเรย์ครับผม ตอนนี้ก็ได้เข้า เอ็กซเรย์แล้วนะครับผม คิวแรกนะครับ อ่าเรียบร้อยครับผม เทสเครื่องครับ ตอนนี้ผมก็อยู่นอกเขตรังสีนะครับเนี่ย ผมอยู่นอกเขต รั้วที่เขากั้นนะครับผม โอเคครับ เอ็กซเรย์เสร็จแล้วก็จะไปเข้าเปิดตรวจครับผม ตอนนี้ผมก็ เอ็กซเรย์ถอยเข้ามาเปิดตรวจนะครับนี่ครับคันแรกอยู่ฝั่งนี้เลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เปิดตรวจครับผม เราเปิดตรวจเสร็จแล้วก็ต้องนี่นะครับ มาปั๊มตมออกนะครับนู่นนะ ลมสีชมพูนี่ครับ อันนี้รถเปล่าออกนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปปั๊มตมก่อนครับผม ตอนนี้ก็คือบรรยากาศ การเปิด ตรวจตู้นะครับผมตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ท้ายตู้ตัวเองนะครับ รอ อ่า เกษตรพืชอย.เก็บตัวอย่างไปตรวจนะครับผม นี่ก็เต็มทุกช่องแล้วครับผมสิบสองคันครับผมใส่เข้ามาเรียบร้อย ตอนนี้เราก็ได้ใบปล่อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่าตอนนี้ผมออกคันที่สองนะครับ อันแรกเป็นสแกนเนียออกไปแล้วครับผม เออตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผม แล้วก็รถพวกกันเอ็กซเรย์อยู่ เดี๋ยวลงไปยื่น ใบนี้นะครับเดี๋ยวผมลงไปยื่นให้ แม่บ้านถ่ายอยู่บนนี้ครับผม ระวังชนไม้กั้นด้วยนะครับ ยี่สิบเรียบร้อยครับโอ้โหแจ๋ว ไป ลุยครับ ตอนนี้ผมก็มาเส้นเชียงคำนะครับเจอ อ่ารถเครนกำลัง เอ่อตั้งเสาไฟฟ้านะครับผม นี่ ไปไม่ได้นะครับผมรถใหญ่ไปไม่ได้นะครับไปได้แต่รถเล็กนะครับผม แจ๋วครับ โอ้ตั้งไวมากนะครับฝีมือมากเลยครับผม นี่นะครับ แป๊บเดียวครับผมนี่ไวมากครับ นี่ครับตั้งเสาไฟครับผมเปลี่ยนเสาไฟใหม่ครับ แจ๋วครับผม ไปกันต่อครับผมเวลานี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับผม จอดเช็คยางนะครับผม จะลงมา กดเงินด้วยครับ ไปกัน เรื่อยๆครับผม ตอนนี้ อุตรดิตถ์แล้วครับผม แจ๋วเลยครับ ครับตอนนี้ก็ถึง เส้นที่เลี่ยงเมืองนครสวรรค์แล้วครับถ้าเลี้ยวขวานี่เลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับ แต่รอบนี้ จะพาตรงเข้า ตัวเมืองนะครับผมไปดูแสงสีเสียงนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนห้าสิบนาทีนะครับ ปกติผมจะวิ่ง เลี่ยงเมืองนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวลองเข้า วิ่งเส้นในเมืองดูบ้างครับผม ก็อาจจะมืดๆมัวๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาได้ สามไฟแดงครับ อันนี้ไฟแดงที่สี่นะครับ นับจากไฟแดง เลี่ยงเมืองนะครับ เลี่ยงเมืองหนึ่ง เรามาเก้าเลี้ยวสองนะครับ แล้วก็แยกกำแพงเพชรสามนะครับผม อันนี้ไฟแดงที่สี่ ก็จะเลี้ยวซ้ายไปกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวที่ผมจะตั้งใจมาดู แสงสีนี่คือ อ่าตรงสะพานนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีแสงสีแล้วหรือยังนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับผม กรุงเทพ สองสามเก้า ก็ถึงแล้วครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปถ่ายตรง แยกสะพานเดชา ต่อนะครับผม ครับตรงนี้ก็คือแยก อ่า น่าจะชื่อแยกเดชะอะไรนะ เดชาติวงศ์หรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวข้างหน้าก็เป็น ข้ามสะพานแล้วครับผม ตอนนี้ก็เวลาตีหนึ่งครับ ผมกะเข้ามาดูแสงสีซะหน่อยนะครับผม อ่าสะพาน ยังไม่ได้ประดับประดับไฟนะครับ หรือว่าเขาเพิ่งดับไม่มั่นใจนะครับ กะว่าจะมาดูสะพานติดไฟสวยๆซะหน่อยครับ นี่กำลังข้าม สะพานแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม สะพาน เดชาติวงศ์นะครับ แสงสี สวยอยู่นู่นนะครับ จะมองเห็นไหมนะกล้องนู่นเลยครับแสงไฟ โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับผม ตรงนี้ก็มาถึงแยกที่มาจาก เลี่ยงเมืองนะครับผม มาจากเลี่ยงเมืองก็จะขึ้นตรงนี้นะครับผมเนี่ยที่รถออกมาไฟแดงๆ ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ นี่ ก็มาจากเลี่ยงเมืองกันครับอันนี้ ปกติผมก็จะวิ่งเลี่ยงเมืองนะครับแต่วันนี้ก็ ลองคุ้มๆดูครับวิ่งเข้าตัวเมืองนครสวรรค์ครับ แต่ถ้าวิ่งเลี่ยงเมืองก็จะไม่ติดไฟแดงเลยนะครับผม ถ้าเข้านครสวรรค์ก็จะมี ประมาณเจ็ดไฟแดงนะครับถ้าผม ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเจ็ดไฟแดงครับ โอเคครับผมแล้วก็มุ่งหน้า ตลาดไทยเลยครับผม ตอนนี้ก็เวลา ตีสี่แล้วครับผม อ่าเราก็น่าจะอยู่ในเขต ประตูน้ำพระอินทร์นะครับถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวก็ จะออกซ้ายด้านหน้าแล้วนะครับผม ซ้ายเดี๋ยวเรา เข้า ตลาดไทยครับผมผมเข้าซอยสามสิบสองครับ มาเรื่อยๆครับ ลำมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ รถก็เริ่ม เริ่มจะมีแล้วครับรถเริ่มจะมีเยอะ เริ่มหนาตานะครับ โอ้ถ้าเรามา ขนาดนี้แล้วเรามาแบบได้เออ เวลาอย่างนี้นะสวยเลยถ้าไปตลาดสี่มุมเมืองนะครับสวยเลยครับ มืดเนาะเดี๋ยวไปดูตรงถ่ายตรงทาง เดี๋ยวเข้านะครับผมแล้วก็เดี๋ยว เอ่อ ตอนเข้าตลาด นานาชาตินะครับผมแต่ผมเรียกว่าตลาดเปิดท้ายนะครับผม แต่ชื่อจริงว่าตลาดนานาชาตินะครับ วันนี้ผมเข้าช่องที่แปดสิบครับผม นี่ ก็จะมีทางออกตรงนี้นะครับ หนึ่งช่องทางกับข้างหน้าหนึ่งช่องทางนะครับ แต่ส่วนมากผม จะออกตรงนี้นะครับผม ถ้าเป็นมากลางคืนอย่างนี้ผมจะออกตรงนี้นะครับผม แต่ถ้ามาแบบช่วงรถ เยอะๆหน่อยผมจะไปออกช่องหน้านะครับผม เพราะว่าอะไรเหรอครับเพราะว่าถ้าเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ จะเจอ รถติดเข้าซอย ตรงนี้นะครับผมนี่ซอยตรงนี้นะครับ นี่นะครับทางออกที่สอง ถ้าเลยตรงนี้ไปก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องไปยูเทิร์น กลับเออหรือไม่ก็อ๋อมีทางเข้าอีกทางนึงเหมือนกันครับ เอ่อไปเข้าตรงนู้นนะครับ สายที่จะไปเขาเรียกอะไรเชียงรากอ่ะ ทางที่จะไป มอเตอร์เวย์หมายเลข เก้าอะครับ อ่าทางนั้นก็เข้าได้นะครับแต่ต้องดูช่วงระวังติดเวลานะครับ อ่าเข้าได้หลายเส้นทางนะครับผมก็แนะนำไม่ถูกนะครับผมผมกลัวแนะนำผิดด้วยครับ ก็ เอาตรงนะครับผมไม่ค่อยเก่งทางในกรุงเทพเลยครับผมไม่ค่อยรู้ทางในกรุงเทพครับ ก็ได้อยู่ครับงูงูปลาปลาครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรา เลี้ยวเข้าซอยสามสิบสองครับผม ตอนนี้ก็ ถึงซอยสามสิบสองนะครับผมผมจะ เลี้ยวซ้ายเข้านะครับผม ก็เราก็ต้องระวังรถข้างหลังด้วยนะครับผม ต้องเข้าไปใจเย็นครับ นี่ครับผม ตอนนี้ผมก็มาถึงตลาดไทแล้วนะครับผม นี่ครับตลาดตู้คอนเทนเนอร์ด้านซ้ายเนี่ยครับเดี๋ยวพอถึงวงเวียนผมก็จะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปนะครับ เมื่อกี้หยิบโทรศัพท์ถ่ายไม่ทันนะครับไอ้ตรง ข้างหน้าตลาดนะครับริมคลอง ป้ายสวยมากครับตรงนั้น นี่ครับเดี๋ยวผม เลี้ยวซ้ายขึ้นไปแล้วเราก็จะแจ้งช่องนะครับ อ่าวันนี้เราเปิดท้ายกันที่ช่อง แปดสิบครับผม ช่องสุดท้ายเลยนะ นี่ครับ ป้ายอยู่นี่นะครับผม ตลาดผลไม้นานาชาติตลาดคอนเทนเนอร์นี่ครับตรงนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมแจ้ง เขาก่อนนะครับผม ครับณเวลานี้ก็ถอยเข้าที่ช่องแปดสิบเป็นที่เรียบร้อยครับผม ตลาด นานาชาตินะครับผมตลาดตู้คอนเทนเนอร์ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ครึ่งครับผม ท่านใด ชมมาถึงนะตอนนี้แล้วก็ผมก็ขอบคุณมากเลยครับผมช่องหมูเองครับผมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ส่วนตอนนี้ผมก็ เดี๋ยวก็จะนอนแล้วครับผม ก็กล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับผม